สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมิตรสหายทุกท่าน งานเข้าแล้วครับ งานใหญ่ด้วย หลังจากเสร็จจากม็อบ หมู่บ้านอาญาใต้หรือว่าหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ ก็กะจะวิ่งรถทำงานเต็มที่นะครับ แต่แล้วก็มีอุปสรรคเกิดขึ้น รถเกียร์พังครับ รถเกียร์พังเข้ามาส่งผู้โดยสารที่คอนโดตรงนี้ ส่งผู้โดยสารเสร็จพอดี รถไปไม่ได้รถไม่วิ่งครับเกียร์พัง จอดขวางทางเขาด้วยเนี่ย ก็กำลังรอรถยกมานะครับจะเข้าอู่ โทรไปที่เจ้าของอู่เขาจะให้รถมายกให้นะครับ รอประมาณยี่สิบนาทีแล้วรถยกยังไม่มาเลยตอนนี้ ผมก็นั่งอยู่เนี่ยครับ นั่งอยู่ฟุตบาทเนี่ยนั่งรอ เพราะว่านั่งรอในรถไม่ไหว ร้อน รถเกียร์พังครับ กะว่าจะทำงานเต็มที่เสร็จจากม็อบแล้ว ก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะรถมันพังนั่นแหละ เหตุต้นเหตุก็คือรถมันพังเกียร์มันพังรถมันเก่าแล้ว ถึงเวลามันนะครับ ไม่โทษอะไรทั้งนั้น ถึงเวลามันพังมันก็พังรถมันก็เป็นอย่างนี้ครับเครื่องจักร ตอนนี้กำลังรอรถยกอยู่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน ก็ไม่รู้จะทำอะไรนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นั่งรอรถก็ เอ่อเลยอัดคลิปลง YouTube ไปพังๆ เพื่อจะรอรถยกมานะครับ อยู่ที่คอนโด อะไรเนี่ย ทีซีกรีน ทีซีกรีนคอนโดอยู่หลังทีซีกรีนคอนโดนะครับ ส่วนข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น อาร์ ซี เอ ฝั่งตรงข้ามที่ผมจอดนี่คือ อาร์ ซี เอ ไม่โทษเวรโทษกรรมไม่โทษฟ้าโทษดิน ถึงเวลามันพังครับเครื่องจักร มันก็พังของมันเองโดยอัตโนมัติ เมื่อหมดอายุการใช้งาน รถคันนี้ก็ประมาณเจ็ดปีแล้ว การใช้งานมันก็ ชำรุดสึกหรอ ถึงเวลามันพังมันก็พังครับ แล้ว รถแท็กซี่มันก็ใช้งานหนักด้วย วิ่งทั้งวัน ก็มีช่วงที่ทำม็อบที่ไปม็อบไป ยืนประท้วงยืน ด่าตุลาการผู้ผู้พิพากษาที่อาญากรุงเทพใต้ ก็มีช่วงนั้นแหละที่ไม่ค่อยได้วิ่ง แต่ก่อนหน้านั้นก็วิ่งแบบอุตลุดนะครับ ทำไมรถยกมันช้าจังเลยก็ไม่รู้ นี่ผมรอครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ก็จะลากไปที่อู่ซ่อมนะครับ ลากไปที่อู่ซ่อม เพื่อจะทำการซ่อมเกียร์ ก็หนักอยู่ครับซ่อมเกียร์เนี่ย ผมก็ไม่ได้เสียตังค์หรอกเป็นเจ้าของอู่เขาเสียนะการซ่อมรถเนี่ย เพราะเราเช่าเขาขับ เจ้าของอู่ก็ต้องรับผิดชอบ แต่เราจะเสียเวลาไม่ได้ทำงานนี่แหละ ไม่รู้จะกี่วันเสร็จ เพราะว่ารถที่เขาซ่อมที่อู่ก็มีรถเยอะ เราก็ต้องรอคิวรอเวลา ถ้าเราไปแซงคิวเขาซ่อมมันก็ไม่ใช่เรื่อง ก็คงประมาณ สามสี่ วันหรือถ้าช่างเขาเสร็จเร็วก็ประมาณ สองสาม วัน ประมาณนี้ครับ สองสาม วันนี้ผมก็จะว่าง ไม่ได้ทำอะไรรายได้ก็ไม่มีแล้ว เพราะผมขับรถแท็กซี่อย่างเดียวครับไม่ได้ทำอย่างอื่น ก็ต้องนอนรอ นอนรอรถ ถามว่ามีรถคันอื่นให้ขับไหมมันก็ไม่มีครับเพราะว่ารถเขาก็ไม่ก็ได้เยอะ รถคันอื่นเขาก็มีคนขับประจำของเขาอยู่แล้ว ก็ต้องรอรถที่คันที่ตัวเองขับนี่แหละครับ ต้องรอให้ซ่อมเสร็จถึงจะได้ทำงาน ผมก็นั่งรอเนี่ยนั่งรอรถยกอยู่เนี่ย ช่วงเวลารอรถ ซ่อมรถเสร็จเนี่ยไปไหนดีเนาะ มีม็อบที่ไหนบ้างเนาะนี่ หรือว่าจะไปยืนหยุดขังคนเดียว ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดีไหม เอาป้ายใหญ่ๆไปยืนหยุดขังกลางป้ายตรงนั้นน่ะ รอเวลารถเสร็จ อันนี้เป็นการอัดวิดีโอนะครับอัดวิดีโอลง YouTube ช่องมานีมาซุนนะครับ ซี เอช กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยให้มานีด้วย ตอนนี้ช่อง YouTube นี่ยังไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะครับ พี่น้องทุกท่าน มิตรสหายทุกคนนะครับ มาทำงานได้วันเดียวรถพังซะแล้ว ไอ้พังไม่เท่าไหร่นะจอดขวางประตูเขานี่ดิผมไม่สบายใจเลยเนี่ยแล้วก็รถก็เคลื่อนไม่ได้ เพราะเกียร์มันพังครับล้อล็อก เกียร์ล็อก จบเลย ดีนะที่มันเป็นอยู่ข้างในตรงนั้นไม่เป็นอยู่ถนน ถ้าพังอยู่ตามถนนนี่รถติดระนาวครับ มาส่งผู้โดยสาร ทีซีกรีนคอนโดเนี่ย ตรงข้าม อาร์ ซี เอ อยู่ข้างหลังนะ ไม่รู้ว่ารถยกมันจะมาถูกหรือเปล่า ครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้มานีทะลุคุกหน่อย ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปที่ YouTube ช่องมานีมาซุน ซี เอช นะครับ พิมพ์ใหญ่มานีมาซุนเว้นวรรค ซี เอช ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของเรานะครับ ก็จะเป็นช่องข่าวช่องหนึ่ง ที่คอยติดตามสถานการณ์การชุมนุม ติดตามสถานการณ์กิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้น เรียกร้องหรือ ปลดปล่อยเพื่อนเรานะครับ อาจจะมีกิจกรรมอีกไม่กี่วันนี้ ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ รถยกเขาโทรมาแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ